มาจีบแล้วยาวขนาดนี้
เอออะไรอะไรอะไรพี่โอ๊ตอะไร
ไปไหนไปไหน
เหรียญเหรียญมาตรงนี้เลย
ฮะ ได้เหรอ
ได้ ผมมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตระวังนะพี่นะ พี่ระวังนะพี่เอาปลอดภัยนะ
อ่าโอเค สวย ดึงดึงดึง
ยกมือหน่อย
นี่นี่ถามก่อน
เต้เต้เอาหินออกดิเอาหินก้อนนั้นออกดิเตะออกดิเออ
นอกจากที่ระวังแป้นนะ แล้วก็ลงร่องไปเลยนะ
ไม่ได้
เหี้ยจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
แม่งหนักชิบหาย
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเดี๋ยวพี่โอ๊ตให้เต้ไปดูลายก่อน
อีกแล้วเหรอ
นายไปก่อน F18 ไปได้
ไป S18 ไปก่อน
เฮ้ยผม
แต่ไปได้
เออเนี่ยปึ๊บไปอย่างเงี้ย
อุ้ยแป้นยุบไปโดนนั่นน่ะ
เออไม่ เอาลงต้องเหยียบก้อนหินตรงกลางไปนู่น
ไหนเฮียไปดิ
ไป นี่ไงขึ้นก้อน ขึ้นก้อนสามอ่ะ
เดี๋ยวเจ็บตูดนะ
เออ
แม่งขาตะกิวขาเป็นแล้วเมื่อกี้
เนี่ยขึ้นก้อนสามนี่
ฮะ
เดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดู ปังปัง
ใช่
ปัง
เดี๋ยวเราดูเต้เราดูเต้
ได้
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 เราดูเต้
ขนาดกระไหลมาเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ยมีคน
แต่แค่มันดึงไม่อยู่อะ
มีคนถ่ายรูปแล้ว
ไม่ได้หรอก
เอาแล้ว เอาแล้วมีคนถ่ายแล้วลบลบลบเต้
ขนาดเดินยัง
เดี๋ยวล่อคนถ่ายก็พอ
เอออย่ารอคนถ่ายพี่วัดไปกลางเลย
จริงเหรอ
นี่ไง เอาแล้ว
เอาพี่เจมาดิ ของผมนี่จนจนจบคลิปเช้าไม่มีสักนิ้วรอย
เอ้ยอะ
เรียบร้อยเลยละ
มาแล้วครับ ไปเลยครับ ไปก่อนเลย มาแล้ว มาแล้วเต้ระวังระวังระวังปับปับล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 บอะไรติดตามดิ
ได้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 ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วงปั๊บไปเว้ยรอดเว้ยใจทำด้วยเลยวะไปไปพี่วิโรจน์ไป
โอ้ยเกินไป
อุ๊ย
มันนุ้ยอะ
หมดแล้ว อันนี้ก็ แค่แข่งแข่งขึ้นกลับไป
ทีนี้ก็สบายแล้ว
แค่แข่งขึ้นใช่ไหม
ครับ
เออกูจะเป็น heat stroke วะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตไปก่อน
เอาน้ำมาเปล่า
ฮะ
ไปเลยไปเลย
พี่โอ๊ตไปก่อน เต้เต้เต้ไปเดี๋ยวตามพี่โอ๊ตไปเร็ว
แต่ว่ามีอะไรอีก
เอาจริงเหรอ
เอาจริง
แน่ๆเลยข้างหน้าเนี่ย
ให้กูไป
พอเดี๋ยว
นี่นี่
ก่อนนะ
พอแป๊บนึงพี่โอ๊ตพี่พี่โอ๊ตรอแป๊บนึงก่อนรอก่อน
มีเนินโดด
ต้องมีเซอร์ไพรส์เหี้ยอะไรสักอย่าง
เนินโดดอีกแล้วขี้หูพึ่งเลยเนินโดดเนี่ย
น้ำจะได้บานะ
เอาพี่โอ๊ตตามพี่โอ๊ตตามไป ไปพี่นวล
ตามความเร็วใช่ไหม
ไปเลย พี่นวลไปดิไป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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโอ้ยพี่นวลไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยไปไปไปพี่ไปโดดพี่โดดเอ้ยเอ้ยโดดโดดไปเลยโดดเอ้ยต้องอย่างนี้พี่นวลสุดยอดไป ไปพี่วังตามมา เฮ้ย ไป ไปเลี้ยว เฮ้ยอะเฮ้ย ไป โอ้ยดีด <laughs> กิ่งไม้ดีด ไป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 พี่ดวนวู้ไปเลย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 เฮ้ยว้าวไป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 ว้ายไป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 วู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ดวนไปไปพี่ดวนเร่ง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 เฮ้ยลูกชายอยู่ไหน ไม่ต้องกลัวกำลังตามมาอยู่ ไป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 เร็ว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 พี่ดวนช้าไปพี่ โอ้ยเฮ้ยอะเฮ้ยอะนอนพี่ดวนนอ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 นเอ้ยพี่ดวนไปแล้วไปเร็ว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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไปเลยพี่ไปไปเฮ้ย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 ไปเลี้ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนกันปะถูกไหมเฮ้ยเดี๋ยว ถูกไหมโอเคโอเคถูกแล้วถูกแล้วชิบหายละ
ใช่เฮียยังไปทางนู้นเลย ทางไหนเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปทางนี้
เฮ้ยขวาขวาขวาเฮ้ยตะโกนดิแม่งเมื่อยขวา
ขวาอยู่แล้ว เพราะว่าธรรมชาติมันต้องขวาพี่มันซ้ายมันเหมือนหักศอก
ซ้ายมันออก
โคตรเหนื่อย
เฮ้ยไม่หรอก เราเพลียกันแล้วด้วย
อ่าใช่มันเพลียอืม
เพลียแดด ตอนนั่งแดกข้าวนี่แทบจะหลับเลย
ลงมาช้าหน่อยนะ
เมื่อกี้อยู่ในรถเปิดแอร์เย็นแป๊บเดียวอะ
รับ
แล้วไอ้ไอ้พี่ตีมาเคาะพี่รถไปก่อนนะ
กด กดตอน ยี่สิบสามนาทีแล้วนะ